ที่สามสิบคนใหม่ เป็นเกียรติเป็นศรีแก่บ้านเมืองไหมคะ และอาจารย์ภิญโญก็ตอบว่า ดวงนายกคนใหม่ใช่ไหม ท่านมีดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสอยู่ตรงราศีกุม และตอนนี้ดาวเสาร์มาทับดาวสองดวง เสาร์ทับพฤหัส ตำราว่าพูดไว้ว่าดี แต่พอมาทับพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นท่านนายกคนที่สามสิบ นายกเศรษฐา ต้องระวังมีเรื่องตามมาอีกเยอะแยะเลย หลังจากรับตำแหน่งแล้วเนี่ย อาจจะมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามานะครับ โดนขุดคุ้ย พระอาทิตย์หมายถึง ตำแหน่งหน้าที่ เกียรติยศ ชื่อเสียง พอดาวเสาร์หมายถึงอุปสรรค ปัญหา โทษทุกข์มาทับพระอาทิตย์ ตำแหน่งเลยร้อน และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ถามว่า คุณพิธา เขาจะได้เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านครบสี่ปีไหมคะ ด้านอาจารย์ภิญโญได้ตอบว่า จากฝ่ายค้านหรือไม่ ก็ยังเป็นปัญหาครับ และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังถามต่ออีกว่า อย่าบอกนะ ว่าโดนตัดสิทธิ์สิบปีหรอ